สวัสดีค่ะ ดิฉันมาลัยสวมชีพ ที่ปรึกษาสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านท่าโสมจำกัดค่ะ สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านท่าโสมมีการใช้ Smart Manage เป็นประจำนะคะ มีการนำข้อมูลจาก Smart Manage มาลงรายกลุ่มกรรมการทุกสัปดาห์ เพื่อให้กรรมการได้เรียนรู้ แล้วก็มีการสอนกรรมการให้รู้จักดูงบการเงินเป็นนะคะ โดยใช้ Smart Manage เนี่ยเป็นเครื่องมือในการสอน และส่วนสุดท้ายที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับสหกรณ์คือเรานำข้อมูลจาก Smart Manage อันนี้มาวิเคราะห์งบการเงินเพื่อวางแผนการลงทุนให้ได้ผลตอบแทนตามเป้าหมายค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสมมุตินิยมการนะครับ ประธานกรรมการสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านท่าโสมจำกัดนะครับ ได้มีโอกาสมาพูดถึงเรื่องโปรแกรม Smart Manage นะครับ จากการได้ใช้งานจริงเนี่ยผมว่าถือว่าโอเคเลยนะครับ เราสามารถเรียกขึ้นมาดูจากโทรศัพท์ได้ไว แล้วก็เราได้รู้ถึงแหล่งที่มาของเงินที่ไปรายรับรายจ่ายนะครับ แล้วก็เอามาใช้เกี่ยวกับงานวิเคราะห์ในการประชุมในการดำเนินแผนการของสหกรณ์เรานะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีดีมากเลยนะครับสำหรับโปรแกรม Smart Manage นะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางภาวรินทร์ พรหมหาดเป็นผู้ตรวจสอบกิจการของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านท่าโสมค่ะ ดูรายการรับจ่ายเงินในแต่ละวัน ตรวจสอบเงินกู้ แล้วก็การถอนเงิน แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ
สวัสดีค่ะ นางปิยพัฒน์เพชรรัตตีผู้จัดการสหกรณ์ค่ะ ระบบการควบคุมภายในนะคะ การแบ่งแยกหน้าที่ของผู้เข้าถึงสิทธิ์ในการใช้โปรแกรมอะค่ะ คือเรามีการแบ่งแยกชัดเจน แล้วก็มีรหัสส่วนตัวเพื่อเข้าใช้งานค่ะ สหกรณ์มีการสำรองข้อมูลทุกวันทำการ โดยการสำรองในเครื่อง และก็สำรองในแฟลชไดรฟ์ค่ะ ซึ่งแฟลชไดรฟ์เนี่ยเราก็จะไม่ได้เอาเก็บไว้ที่สำนักงานนะคะ ผู้มีสิทธิ์และก็ผู้มีความรับผิดชอบจะเป็นคนถือไปค่ะ มีการอัปเดตในเรื่องของการสแกนไวรัสเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ในส่วนของห้องทำงานนะคะ ห้ามบุคคลภายนอกเข้าโดยเด็ดขาดค่ะ หากไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ระยะเวลาที่ใช้มาปีกว่าๆแล้วค่ะ จะใช้ดูเวลาเราฝากหุ้นแล้วก็เงินฝากอะไรเงี้ยค่ะ บางครั้งเราจะโอนเงินมาโดยผ่านระบบธนาคาร แล้วเราก็ยังไม่ได้เดินทางมาที่สหกรณ์เราก็จะเช็คในแอปของเราว่าเงินของเรามีอยู่เท่าไหร่ เราก็จะสามารถรู้โดยที่ยังไม่ได้เอาสมุดมาปรับ เวลาเอาสมุดมาปรับ เราก็สามารถตรวจสอบกับแอปเราว่ามันเกิดการถูกต้องไหมก็มีความมั่นใจอีกอย่างหนึ่งว่าเราสามารถดูยอดอัปเดตเงินของเราได้ตลอดเวลา ข้อดีก็คือเหมือนเราใช้แอปธนาคารทั่วไปอะค่ะ เมื่อก่อนเราก็จะต้องมาวันทำการเท่านั้น แต่ตอนนี้เราสามารถหยิบมือถือของเราเนี่ยมาตรวจสอบยอดเงินของเราได้ทันทีเลย สะดวกสบาย แล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะฝากเงินที่สหกรณ์
จุดเริ่มต้นแห่งการบันทึกบัญชี มาจากการเข้าร่วมโครงการการออมค่ะ สะดวกสบายสามารถจดได้ทันทีทุกที่ทุกเวลา อย่างเช่นเวลาไปซื้อของแล้วมานั่งบนรถก็จดไปเลยว่าวันนี้ซื้ออะไรไปบ้าง เงินเหลือเท่าไหร่
นกได้เข้าร่วมโครงการชุมชนแห่งการออมอะค่ะเขาก็สอนวิธีการแนะนำการทำบัญชีจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ตราดอะค่ะเขามาแนะนำประโยชน์จากการทำบัญชีของนกจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการที่ว่าเราใช้จ่ายอะไรบ้างอะค่ะ
ประโยชน์ได้แบบว่าให้เรารู้ว่าใช้จ่ายยังไงอะไรยังไงแล้วก็เพื่ออนาคตวันข้างหน้า จากการจดบัญชีทำให้ป้ารู้รายรับรายจ่าย และสามารถลดต้นทุนในการทำสวนได้
ได้ประโยชน์ก็คือทำให้เรารู้ว่ารายได้เราได้เท่าไหร่รายจ่ายเรามีเท่าไหร่ แล้วก็เราจะต้องเอามาปรับปรุงแล้วก็รู้ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ